สวัสดีค่ะนักเรียน เราจะมาเรียนการลบจำนวนเต็มกันอีกนะคะ แต่เป็นการลบจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ทบทวนการลบจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก และการลบจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ จากข้อ1นะคะ จงหาผลลบ3ลบ5อย่าลืมนะคะว่าการลบนี้เราจะอาศัยการบวกนะคะ โดยการ มีข้อตกลงว่า ตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ หรือการลบคือการบวกตัวตั้งด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ จาก3ลบ5เขียนรูปการบวกก็จะได้เป็น3บวกด้วยลบ5นั่นก็คือตัวตั้งคงเดิมค่ะ ตัวตั้งคือ3เห็นไหมคะ ตัวตั้ง คงเดิมบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ตัวลบอยู่หลังเครื่องหมายลบนะคะ หลังเครื่องหมายลบคือ5ตรงข้ามของ5ก็คือลบ5ดังนั้น3ลบ5เขียนในรูปการบวกก็จะได้เป็น3บวกลบ5แล้วทำตามหลักการบวกนะคะ หลักการบวกอันนี้ที่นี้ก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ ตัวตั้งของเราคือ3ก็อยู่ห่างจาก0เริ่มต้นที่0นะคะ ห่างจาก0เริ่มต้นที่0ห่างจาก0ไปทาง ขวานะคะ3หน่วย แล้วก็บวกด้วยลบ5ก็คือนับต่อจาก3ไปทางซ้ายนะคะ5หน่วย บวกด้วยจำนวนเต็มลบจะนับไปทางซ้ายนะคะ5หน่วย1หน่วย2หน่วย3หน่วย4หน่วย5หน่วยนะคะ ก็จะไปสิ้นสุดที่ลบ2ดังนั้น3ลบ5มีค่าเท่ากับลบ2ต่อไปเราจะหาผลลบของลบ2ลบด้วยลบ6นี่ก็เป็นการลบจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ เราก็จะใส่การบวกเหมือนเดิมค่ะ ตัวตั้งในที่นี้คืออะไรคะ คือลบ2ลบ2คงเดิมค่ะ การลบคือการบวกใส่เครื่องหมายบวกนะคะ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ หลังเครื่องหมายลบนะคะ เรียกว่าตัวลบ ตัวลบคือลบ6ตรงข้ามของลบ6คือ6นะคะ ดังนั้นลบ2ลบด้วยลบ6เขียนในรูปการบวกก็จะได้เป็นลบ2บวก6แล้วทำตามหลักการบวกนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวก เป็นการบวกจำนวนเต็มต่างชนิดกันนะคะ ทิศก็จะสวนทางกันนะคะ ตัวตั้งคือ ลบ2 เริ่มที่0แล้วนับไปทางซ้าย2หน่วยนะคะ ทางซ้ายของ0 2หน่วยต่อไปบวกด้วย6ค่ะบวกด้วย6ทำไงคะ นักเรียนคะบวกด้วย6นับไปทางไหนคะ นับไปทางเก่งมากค่ะบวกด้วย6บวกด้วยจำนวนเต็มบวกเราก็ต้องนับไปทางขวาใช่ไหมคะนับไปทางขวาของลบ2อีก6หน่วยค่ะ1 2 3 4 5 6ก็จะไปสิ้นสุดที่4ดังนั้นลบ2ลบ ด้วยลบ6มีค่าเท่ากับ4หัวข้อในวันนี้ของเราคือ การลบจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะจงหาผลลบ5ลบด้วยลบ2เราจะใช้การบวกนะคะ โดยมีข้อตกลงว่าตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ หรือการลบคือการบวกตัวตั้งด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเองนะคะ5ลบด้วยลบ2เขียนในรูปการบวกก็จะได้เป็น5บวกด้วย2ตัวตั้งการลบคือการบวกตัวตั้งตัวตั้งในที่นี้คืออะไรคะคือ5ตั้งไว้เหมือนเดิมคือคงเดิมนะคะ การลบคือการบวกก็ต้องเขียนเครื่องหมายบวกนะคะบวกด้วยนะคะตรงข้ามจำนวนตรงข้ามของตัวลบตัวลบอยู่หลังเครื่องหมายลบคือลบ2ตรงข้ามของลบ2ก็คือ2นั่นก็คือเป็นการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนั่นเอง หรืออะไรคะเป็นการบวกจำนวนนับนะคะก็ทำเหมือนการบวกจำนวนนับที่นักเรียนเคยเรียนมาจากชั้นประถมศึกษานะคะ เริ่มที่0ค่ะแล้วนับไปทางขวา5หน่วยจากการลบตัวนี้นะคะ ที่เราหา โจทย์ให้เราหาผลลบใช่ไหมเราก็เขียนในรูปการบวกเราก็จะมาหาผลบวกแทนนะคะ เริ่มต้นที่0แล้วนับไปทางขวาของ0นะคะ5หน่วยต่อไปบวกด้วย2บวกด้วยจำนวนเต็มบวกนับไปทางไหนคะนับไปทาง เก่งมากค่ะนับไปทางขวามือนะคะนับไปทางขวามือของ ทางขวาของ5นะอีก2หน่วยค่ะ ก่อนอื่นก็มาตรวจสอบก่อนนะคะว่า2หน่วย2นี้ยาว2หน่วยอยู่ตรงไหนนะคะห่างจาก0 2หน่วยฮะ1หน่วย2หน่วยเราก็จะบวกต่อนะคะ5นี้บวกกับ2นะคะ 1หน่วยเห็นไหมคะ ยกมา2หน่วย เอามาต่อตรงนี้นะคะก็จะไปสิ้นสุดที่7ดังนั้น5ลบด้วยลบ2มีค่าเท่ากับ7เวลาเราสรุปก็เอาจากโจทย์นะคะที่โจทย์ถามคือ5ลบด้วยลบ2ซึ่งเราหาผลลัพธ์โดยเขียนในรูปการบวกแล้วมันได้คำตอบเป็นอะไรคะ ได้ผลลัพธ์เป็น7ใช่ไหมคะเราก็มาตอบ7ดังนั้น5ลบด้วยลบ2ก็มีค่าเท่ากับ7นะคะ ทีนี้กรณีที่ เรามีตัวไม่ทราบค่าในที่นี้ก็คือตัวแปรนะคะเรียกว่าตัวไม่ทราบค่าให้เป็น A B และ C เป็นจำนวนเต็มนะคะอยู่บนเส้นจำนวนA เป็นจำนวนเต็มบวกอยู่ทาง ขวาของ0นะคะ B เป็นจำนวนเต็ม ลบอยู่ทางซ้ายของ0นำสองจำนวนนี้มาลบกันคือ A ลบ B นะคะ A เป็นตัวตั้งลบด้วย B นะคะดูว่า C ควรจะอยู่ที่ตำแหน่งใดจึงจะเหมาะสม C นั่นก็คือ C เกิดจากอะไรคะการนำ A ลบกับ B นะคะก็จะได้เป็นค่า C C ควรอยู่ทางไหนคะ C ควรอยู่ทางขวาของ A ทำไมอยู่ทางขวาคะเรามาดูว่าอันนี้คือยาว A ใช่ไหมเป็นจำนวนเต็มบวกลบด้วยเหมือนกับ ตัวบนเลยค่ะอันนี้คือจำนวนเต็มบวกลบด้วยอะไรฮะลบด้วยตัวนี้ค่ะลบ2อยู่ทางซ้ายเพราะฉะนั้นเมื่อเราเขียนในรูปการบวกใช่ไหมคะเนี่ยการลบเขียนในรูปการบวกจากตัวนี้ตรงข้ามของตัวนี้ระยะเท่านี้นะคะระยะเท่ากับ b ตรงข้ามก็จะมาตรงนี้ เห็นไหมคะระยะเท่ากันแต่มันบวกค่ะบวกเราก็มาต่อจากตัวตั้งนะตัวตั้งของเราคืออะไรคะคือ a แล้วก็บวกต่อมาอีกนะคะโดยระยะเท่ากันนะคะดังนั้น c ควรจะอยู่ทาง ขวาของ a นั่นเองนะคะอันนี้คือตำแหน่งของ c นะควรจะอยู่ทางขวาของ a นะคะอันนี้คือการอะไรคะ การลบกันคือนำ a ลบกับ b แต่ตัวลบของเราเป็นจำนวนเต็มลบเราก็ต้องเขียนในรูปการบวกมองตัวนี้นะคะว่าเปลี่ยนตัวนี้เป็นจำนวนตรงข้ามนะคะก็บวกต่อกับตัวตั้งก็จะมาทางขวาของ a โอเคนะคะ จากโจทย์เดิมค่ะ5ลบด้วยลบ2เขียนในรูปการบวกก็คือ5บวก2ใช่ไหมคะ เราจะ หาผลลบตัวนี้โดยการใช้ค่าสัมบูรณ์นะคะ โดยการใช้ค่าสัมบูรณ์เราจะทำไงคะ ให้เรานึกถึงภาพ เส้นจากเส้นจำนวนให้เรานึกถึงรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นก็คือความยาวเชือกนะคะ เชือกสีเขียวก็จะแทนจำนวนเต็มบวกเพราะเรา อะไรคะหาในรูปการบวกแทนนะคะ เชือกสีเขียวเส้นหนึ่งยาว5หน่วยนั่นก็คือตัวตั้งของเรานั่นเองนะคะยาว5หน่วย บวกด้วย2นั่นก็คือเชือกสีเขียวอีกเส้นนะคะยาว2หน่วยการบวกเป็นไงคะก็นำมาต่อกันแบบหางต่อหัวใช่ไหมอันนี้ตัวตั้งของเราคือ5ใช่ไหมบวกก็เอามาต่อจากตรงนี้นะคะบวกโดย2หน่วยนี้เราตรวจสอบ2หน่วยเราก็จะมาต่อตรงนี้นะคะ แบบหางต่อหัว ก็จะได้7นะคะ ดังนั้น5ลบด้วยลบ2มีค่าเท่ากับ7อันนี้คือเราใช้อะไรคะใช้ความยาวเชือกทีนี้เมื่อเรามาเทียบกับค่าสมบูรณ์นะคะ เรามาดูว่าค่าสมบูรณ์ของ5คือ5คือ เชือกสีเขียวนั่นเองนะคะต่อไป หาค่าสมบูรณ์ของ2ค่ะค่าสมบูรณ์ของ2คือ2ก็คือความยาวเชือกเส้นอีกเส้นนะที่ยาว2หน่วยทำไงคะ นำอะไรคะค่าสมบูรณ์ทั้งสองนี้มาบวกกันค่ะ นั่นก็คือเป็นการบวกจำนวนนับนั่นเองนะคะก็จะได้5บวก2มีค่าเท่ากับ7ดังนั้นโจทย์ถามอะไรคะ5ลบด้วยลบ2ใช่ไหมคะ ดังนั้น5ลบด้วยลบ2ก็มีค่าเท่ากับ7เพราะอะไรคะเราหาการบวกนะคะแทนการลบเราก็มาสรุปสิ่งที่โจทย์ถามตรงนี้นะคะโอเคนะคะ ต่อไป เราจะหาผลบวกตัวนี้โดยการใช้รูปภาพนะคะ โจทย์เดิมค่ะ5ลบด้วยลบ2เขียนในรูปการบวกก็จะเป็น5บวก2นะคะ เราจะให้ภาพสีเขียว เปรียบเหมือนการมีเงินแทนจำนวนเต็มบวกนะคะ ภาพสีเขียว1ภาพแทน1ค่ะนั่นคือมีเงิน1บาท ภาพสีเขียว2ภาพแทน1บวก1เท่ากับ2มีเงิน2บาทโจทย์ให้เรามาแต่เราเขียนในรูปการบวกเราก็จะคำนวณรูปนี้แทนนะคะรูปการบวกแทนนั่นก็คือมีภาพสีเขียว5ภาพรวมกับ ภาพสีเขียว2ภาพนะคะ ก็จะได้ภาพสีเขียวทั้งหมด7ภาพนะคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามของเราคือเราหาผลลบใช่ไหมคะ5ลบด้วยลบ2เห็นไหมคะดังนั้น5ลบด้วยลบ2ก็มีค่าเท่ากับ7นะคะ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบว่าที่เราหามานี่ถูกต้องไหมที่เราหาผลลบของอะไรคะ5ลบด้วยลบ2นี้ถูกต้องไหมเราจะตรวจสอบโดยการใช้ความสัมพันธ์ตัวลบบวกด้วยผลลบเท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะ จากผลลบตัวนี้นะคะเราจะหาตัวนี้การลบตัวนี้นะเขียนในรูปการบวกก็ได้เป็น5บวก2นะคือ5ลบด้วยลบ2เขียนในรูปการบวกก็จะเป็น5บวก2ตำแหน่งของตัวนี้คือตัวตั้ง ตัวตั้งในที่นี้คือ5ตัวลบในที่นี้คือลบ2ผลลบในที่นี้คือ ที่เราคำนวณได้นะคะ จาก3วิธีเมื่อกี้นี้คือ7นะคะ มาตรวจสอบนะคะว่า คำตอบของเราถูกต้องไหมโดยใช้ความสัมพันธ์ตัวลบบวกผลลบเท่ากับตัวตั้งนะคะตัวลบในที่นี้คืออะไรคะหลังเครื่องหมายลบคือลบ2บวกด้วยผลลบ ผลลบก็คือ ที่เราคำนวณได้นะคะคือ7นะคะ เรามีเงินอยู่7บาทเป็นหนี้เขาอยู่2บาท มีเงิน7ไปใช้หนี้เขา2ก็จะเหลือเงินอยู่5บาท5บาทเท่ากับตัวตั้งเห็นไหมคะ5บาทแทนจำนวนเต็มบวก คือแทน5เท่ากับตัวตั้งเห็นไหมคะแสดงว่าคำตอบ7นี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ หรือเราจะใช้ค่าสมมูลก็ได้ค่ะ ค่าสมมูลของ7คือ7ค่าสมมูลของลบ2คือ2นำค่าสมมูลทั้ง2นี้มาลบกันค่ะ ก็เหมือนเราไปใช้หนี้นั่นแหละหักออกเห็นไหมคะเราไปใช้หนี้เรามีเงินไปใช้หนี้ก็คือการหักออกแล้วนำมาลบกัน7ลบ2ก็จะมีค่าเท่ากับ5ผลลบที่ได้ไปฮะตอบตามค่าสมบูรณ์มากค่าสมบูรณ์มากคือ7เห็นไหมคะเป็นจำนวนเต็มบวกเราก็จะตอบเลยฮะตอบเป็นจำนวนเต็มบวกคือ5อันนี้ก็เหมือนกันใช้เงินนักเรียนจะใช้วิธีใดก็ได้นะคะในการหาคำตอบอย่าลืมว่าใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนแล้วก็ความเป็นจริงด้วยนะคะในการพิจารณาหาคำตอบโอเคนะคะแสดงว่า7เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ เห็นไหมคะดังนั้น5ลบด้วยลบ2มีค่าเท่ากับ7นะคะ ตัวอย่างนะคะการลบจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบอีก4ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง1ค่ะจงหาผลลบ3ลบด้วยลบ4ใช้เส้นจำนวนนะคะ การลบเราก็จะอาศัยการบวกใช่ไหมคะ โดยเรามีข้อตกลงว่าตัวตั้ง ลบตัวลบเท่ากับอะไรฮะตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ หรือการลบคือการบวกตัวตั้งด้วย จำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ3ลบด้วยลบ4เขียนในรูปการบวกก็จะได้เป็น3บวก4ตัวตั้งคือ3นะคะ ลบเขียนในรูปการบวกนะคะเห็นไหมคะการลบคือการบวก บวกอะไรคะบวกตัวตั้งตัวตั้งคือ3ค่ะนี่เขียน คือการบวกก็ใส่เครื่องหมายบวกนะคะเครื่องหมายก็จะเป็นบวกบวกด้วยอะไรคะจำนวนตรงข้ามของตัวลบตัวลบค่ะอยู่หลังเครื่องหมายลบคือตัวลบ ตัวลบในที่นี้คือ ลบ4ตรงข้ามของลบ4คืออะไรคะก็คือ4เห็นไหมคะก็จะได้3บวก4นะคะ เราดำเนินการบวก เหมือนกับการบวกอะไรคะ เหมือนการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกค่ะ หรือเป็นการบวกจำนวนนับนั่นเองนะคะ เอาเริ่มที่0ค่ะ นับไปทางขวาของ0 3หน่วยนะคะ ต่อไปบวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย4ทำไงคะ นับไปทางไหนคะ ทางซ้ายหรือทางขวาของ3คะ ทางไหนคะ เก่งมากค่ะ บวกด้วย4ก็ต้องนับไปทางขวาใช่ไหมคะ ทางขวาของ3 4หน่วย 1 2 3 4ก็จะไปสิ้นสุดที่7ค่ะ ดังนั้น3ลบด้วยลบ4มีค่าเท่ากับ7นะคะ ตัวอย่าง2ค่ะ จงหาผลลบ5ลบด้วยลบ3เราจะใช้รูปภาพนะคะ เขียน5ลบด้วยลบ3ในรูปการบวกก็จะได้เป็น5บวก3นั่นก็คือการลบคือการบวกค่ะ บวกอะไรคะบวกตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งคือ5เหมือนเดิมค่ะ ตั้งไว้เหมือนเดิมคือ5บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ก็ใส่เครื่องหมายบวกนะคะบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ หลังเครื่องหมายลบเรียกว่าตัวลบค่ะ ตัวลบในที่นี้คือลบ3ตรงข้ามของลบ3ก็คือ3เห็นไหมก็จะได้5บวก3นะคะ ให้ภาพสีเขียวเปรียบเหมือนการมีเงินแทนจำนวนเต็มบวกนะคะ ภาพสีเขียว1ภาพแทน1ค่ะ มีเงิน1บาท ภาพสีเขียว2ภาพแทน1บวก1มีเงินเท่ากับ2ค่ะ1บวก1เท่ากับ2มีเงิน2บาท เหมือนกับที่เราเรียนการบวกนะคะทำเหมือนกับหลักการบวกนะคะ จากรูปนี้นะคะที่เราเขียนในรูปการบวกนำตัวนี้มาคำนวณนะคะ ตัวตั้งของเราในที่นี้คือ5ใช่ไหมคะเป็นจำนวนเต็มบวกคือภาพสีเขียว5ภาพ3ค่ะก็คือรวมกับภาพสี เขียว3ภาพ รวมกันแล้วก็จะมีภาพสีเขียวทั้งหมด8ภาพ ภาพสีเขียวแทนจำนวนเต็มบวกค่ะ ก็จะแทน8นะคะ ดังนั้น5ลบด้วยลบ3มีค่าเท่ากับ8ค่ะ ต่อไปตัวอย่าง3ค่ะ จงหาผลลบ345ลบด้วยลบ164เราจะใช้ค่าสมบูรณ์นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเขียนอะไรคะ เขียนการลบในรูปการบวก การลบคือการบวกตัวตั้ง ตัวตั้งของเราคือ345เหมือนเดิมค่ะบวกด้วย จำนวนตรงข้ามของตัวลบ ตัวลบอยู่หลังเครื่องหมายลบค่ะ ตรงข้ามของลบ164ก็คือ164ค่ะ เราก็จะดำเนินการหาผลบวกแทนนะคะ นั่นก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก หรือการบวกจำนวนนับนั่นเองนะคะ ถ้าเราบวกโดยการใช้ค่าสมบูรณ์อย่าลืมนะค่าสมบูรณ์คือระยะที่จำนวนนั้นนะคะอยู่ห่างจากศูนย์บนเส้นจำนวนนะคะ หรือให้นึกถึงความยาว เชือกค่ะ ความยาวเชือกสีเขียวแทนจำนวนเต็มบวกนะคะ ค่าสมบูรณ์ของ345ก็คือ345ต่อไปค่ะค่าสมบูรณ์ของ164ก็มีค่าเท่ากับ164เปรียบเหมือนความยาวเชือกทั้งสองนี้นะคะ เอามาต่อกันค่ะคือเอามารวมกันนั่นเองนะคะ นั่นก็คือนำ345มาบวกกับอะไรคะ164นะคะนำค่าสมบูรณ์ทั้งสองนี้มาบวกกันหรือความยาวเชือกนะคะมาบวกกันหรือมาต่อกันนั่นเองก็จะได้เท่าไหร่คะ509ค่ะ ดังนั้น345บวกกับ164มีค่าเท่ากับ509นะคะ ตรวจสอบว่าคำตอบที่ได้ถูกต้องไหมโดยใช้ความสัมพันธ์ตัวลบบวกผลลบเท่ากับตัวตั้งค่ะ ตัวลบในที่นี้คือ ลบ164ค่ะบวกด้วยผลลบผลลบคือที่เราคำนวณได้คือ509นะคะ เราดูว่ามีเงิน509 บาทเป็นหนี้เขาอยู่164 บาทเอาไปจ่ายหนี้นะคะไปจ่ายหนี้ก็คือการเอามาลบออกนะคะเห็นไหมคะเงินเราก็จะเหลือน้อยลงใช่ไหมคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเงินนะคะเงินเป็นจำนวนเต็มบวกก็จะเหลือเงินอยู่345 บาทหรือนักเรียนจะมองเหมือนอะไรคะ ค่าสมบูรณ์หรือความยาวเชือกก็ได้มีเชือกสีเขียวยาว509หน่วยเชือกสีม่วงยาว164หน่วย เอามาวางทับซ้อนกันนั่นก็คือเอามาดูว่าเชือกทั้งสองนี้ต่างกันอยู่เท่าไหร่ก็คือเอามาลบกันเหมือนเดิมนะคะเอามาลบกันแล้วก็จะเหลืออะไรคะความยาวเชือกสีเขียวนั่นก็คือเหลือเป็นจำนวนเต็มบวกนะเพราะว่าความยาวเชือกสีเขียว ยาวมากกว่าก็จะเหลือตัวนั้นเมื่อวางทับซ้อนกันหรือเมื่อเรานำมาลบกันค่าสมบูรณ์ทั้งสองนำมาลบกันก็จะเหลือ ตอบตามค่าสมบูรณ์มากใช่ไหมคะค่าสมบูรณ์มากเป็นจำนวนเต็มบวกเราก็ตอบจำนวนเต็มบวกค่ะนั่นก็คือจะได้อะไรคะ ก็จะได้เป็น345นั่นเองนะคะซึ่งเท่ากับอะไรคะเท่ากับตัวตั้งค่ะตัวตั้งของเราก็คือ345แสดงว่าคำตอบของเราเป็นไงคะ509นี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องใช่ไหมคะ ดังนั้น345ลบด้วย ลบ164มีค่าเท่ากับ509นั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 4 ค่ะ ให้ A B และ C เป็นจำนวนเต็มซึ่งปรากฏบนเส้นจำนวน ถ้า C เท่ากับ A ลบ B แล้ว C อยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลหรือไม่ ถ้าไม่สมเหตุสมผลจงหาว่า C ควรอยู่ที่ตำแหน่งใดนะคะ เราจะใช้ความรู้สึกเชิงจำนวน และความเป็นจริงตามธรรมชาตินะคะ ดูโจทย์ของเรานะคะ A ของเราเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่ทางขวาของ0ค่ะ B คือจำนวนเต็มลบค่ะอยู่ทางซ้ายของ0ค่ะ ค่า C ของเราเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เป็นจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่า A นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่า A ทีนี้เราดูว่า C นี้เป็นอยู่ในตำแหน่งที่สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ เรามาดู จากตรงนี้จากเส้นจำนวนนะคะ เราลองแทนค่าดูบนเส้นจำนวนนะว่าให้ A อยู่ตำแหน่งนี้นะA อันนี้ยาว 5 หน่วยนะคะB อยู่ตำแหน่ง -3 คืออยู่ห่างจาก 0 3 หน่วย ส่วน B อยู่ห่างจาก 0 5 หน่วยนะคะทำไงคะนำ A กับ B มาลบกันนะคะ ก็จะเป็นค่า C ใช่ไหมคะ C เกิดจาก A ลบ B หรือเราจะอาจจะอะไรคะใช้ความยาวเชือกก็ได้ A เป็นจำนวนเต็มบวกก็คือความยาวเชือกสีอะไรคะสีเขียวนั่นเอง ยาวเท่ากับความยาวมาจาก 0 มาถึง A นะคะB อยู่ทางซ้ายของ 0 ก็แทนความยาวเชือกสีม่วงนะคะ อยู่ห่างจาก 0 มาถึง B ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนื่องจากเป็นการลบใช่ไหมคะลบกัน การลบนักเรียนอย่าลืมว่าถ้าเราเขียนในรูปการบวกใช่ไหมตัวตั้งของเราคือ A ใช่ไหมคะแล้วการลบก็อยู่ในรูปการอะไรคะการบวกบวกด้วยเลยคะจำนวนตรงข้ามของตัวลบตัวลบของเราคือ -3 หรือความยาวเท่านี้ใช่ไหมตรงข้ามของเขาก็จะเป็นอะไรคะจากสีม่วงก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหมยาวระยะเท่ากันตรงนี้ แต่มันเราเขียนในรูปการบวกก็ต้องเอามาบวกต่อจากตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งของเราคือ A ก็บวกต่อมาอีกนะคะ เป็นระยะเท่ากัน เข้าใจไหมคะดังนั้นเราก็จะได้ เห็นไหมคะ เชือกสีเขียวเห็นไหมตรงข้ามจากตรงนี้ เพราะการลบคือการบวกด้วยจำนวนตรงข้าม ครูก็จะให้จำนวนตรงข้ามของเชือกสีม่วงก็จะเป็นเชือกสีเขียวนะคะ ถ้าเป็นความยาวเชือกโอเคนะคะ เราก็จะมาบวกต่อเห็นไหมคะดังนั้นตำแหน่งของ C ควรจะอยู่ในตำแหน่งใดจึงจะเหมาะสมคะ C ควรอยู่ทางขวาของค่า A นั่นเองนะคะนี่เหมือนกับเอาความยาวเชือกมาต่อกันนะคะ แต่อย่าลืมว่าเอาจำนวนตรงข้าม เพราะมันเป็นการลบใช่ไหมเราก็มองเหมือนการบวกนะคะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ เรามาลองทำแบบฝึกกันนะคะ สวัสดีค่ะ